สวัสดีครับ สิพามาเบิ่งคนขึ้นมะเกือไปย้อมผ้าไหมครับ นี่ครับต้นมะเกือ เอาไปย้อมผ้าไหม หน่วยมะเกือครับ มันเริ่มสุก เริ่มสุกแล้ว แก่แห้งแล้วนี่สุกแล้วนี่ครับ สีดำ เอาไปย้อมผ้าไหมครับ วิถี ชีวิต ทางภาคอีสานครับเพิ่น เอ่อเลี้ยงไหม เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหม ตำเองครับใส่เอง จำหน่ายก็มีขายก็มี พี่น้องอยู่ทั้งบ้านเสียวครับเฮ็ดเป็นอาชีพ บ้านเสียว อ่าอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ อ่าบ้านเสียวตำบลเสียว โพธิ์ศรีสุวรรณครับ เสียวไปให้เพิ่น บ้านเพิ่นมันบ่มีต้นมะเกือครับ ก็พี่น้อง ทางบ้านเสียวเพิ่นก็เลยบอกว่าให้เก็บไปส่งเพิ่นแหน่ มันหลายแห้งครับ ก็เลย สิพามาเบิ่งคนขึ้นเก็บมะเกือครับมื้อนี้ นี่ครับต่ำๆครับหน่วยมะเกือก็ ตัวนี้อยู่ต่ำๆอยู่ ครับ หลายแห้งครับ ย้อมไหมผ้าไหม คู่บูดก็ได้ <laughs> อยู่เทิงๆปุ่นครับคนหนึ่ง นี่ครับเพิ่น เก็บลงมาก็สิใส่ถุงมัดแล้วก็ส่งลงมา จากเทิงต้น นี่ หลายอยู่ นี่ครับต้นใหญ่เติบพอสมควร
ก็ให้ขายของเมาเฮาสร้างบ่
โอ้ต่ำๆก็มีเด้
เอาถุงก็ปลิวลงอีกแล้วอืมเนาะ
หน่วยหลายครับ